การดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุขโรงเรียนบ้านกองโค 1. ห้องน้ำภายในโรงเรียนมีสภาพแข็งแรงปลอดภัย 2. สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ สะอาด และถูกคุณลักษณะ 3. อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องน้ำครบครัน 4. สภาพประตู กลอนประตู ก๊อกน้ำ สมบูรณ์แข็งแรง 5. จำนวนห้องน้ำพอเพียงต่อการใช้งาน 6. ระบบไฟฟ้า ไฟแสงสว่างภายในเพียงพอและปลอดภัย 7. ทาสีห้องสุขาจัดสภาพแวดล้อมเหมาะสมและถูกคุณลักษณะ 8. มีรองเท้า ถังขยะบริเวณห้องสุขาในจุดต่างๆมีเพียงพอ 9. มีป้ายรณรงค์ในการรักษาความสะอาดและช่วยกันประหยัดพลังงาน 10. ความพึงพอใจโดยรวมดีเยี่ยม